สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปแข่งสารานุกรมกันที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎ ชั้น 10 อาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะ ไป
ปัดเหนียวเลย นี่ไป จุ๊บ มานั่งนะ ยายใบยายหมูหวานมานี่ นะ ยายใบตอง เอ้ยใบเตยเดี๋ยวไปทองกินดิ เอาลูกก่อนเดี๋ยวค่อยมาเข้าไปอ้วนเข้าไป ได้ส่งไปให้ไลน์ เอาเลยใบตอง เอาพวงมาลัยไปว่างเออเดี๋ยวก่อนค่อยๆวางลงมาตรงนี้ก่อนเลย คุณกำลังสวด ไปแข่งขันการตอบสารานุกรม แม่พระ คุ้มครองลูก ศิลปศาสตร์ความ สติปัญญาความเฉลียวฉลาดให้ลูกทั้งสาม ที่จะไปต่อสู้ในการสอบแข่งขันก็ ให้ เรียน
สู้ๆนะ
สู้ๆดังๆเร็วๆ
สู้ๆค่ะ สู้
สู้ๆคุณแม่ก็มาถ่ายกับคุณตูนมั่ง อยู่กับคนสวยสักคนสัก เหงื่อไหล
ๆไปตองพี่ๆเขาจะไปไหนคะลูก ไปไหนคะ
แข่ง
แข่งอะไรคะ
เอากลมค่ะ
พี่ชนะไหมคะ
ที่ไหน
ชนะเย่ลางดีลางดี
ขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และได้เป็นกำลังอันสำคัญของประเทศชาติต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จงดลบันดาล พระราชทาน
นะครับประถมมี100ข้อนะครับ เรามีเวลาให้ของระดับประถมเนี่ย90นาที นะ90นาทีนู้นนะครับมีปอปา นะครับของมัธยมจะมีมอม้า อยู่ด้านบนนะครับ นะกากบาทนะครับ ในข้อที่เลือกถ้ากรณีที่ ต้องการแก้ไขต้องตอบ เข้าใจตรงกันไหมครับ เข้าใจนะโอเค ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ออกไปแล้วโดยที่ไม่ได้ทวนเลยนะครับก็ต้องบอกว่ายังไงมีเวลาทบทวนสักนิดหนึ่งนะส่วนของมัธยมเองเนี่ยมีถึง2ชั่วโมง พิธีกรครับพิธีกร
การ
นำยำโลรสส้มมาฝาก ให้กับทางพวกเราทุกคนด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านมากเลยค่ะ ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนโครงการของเรามาในทุกปีนะคะ นักเรียนที่อยู่ด้านนอก เริ่มลงมือได้เลยค่ะ ในชุดคำถามคำตอบจะมีกระดาษคำตอบอยู่ด้านหลังนะคะ น้องฉีกด้านหลังออกมาได้เลยนะคะ โดยที่แยกจากชุดคำถามคำตอบค่ะ ฉีกใบสุดท้ายที่เป็นคำถามที่เป็นคำตอบอะค่ะ เฉพาะใบสุดท้ายที่เป็นคำตอบฉีกออกมาได้เลย แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อโรงเรียนด้วย ส่วนด้าน หน้าไม่ต้องเขียนไม่ต้องกรอกอะไรในชุดที่เป็นคำถามนะคะ เขียนเฉพาะที่เป็นชุดคำตอบอย่างเดียวค่ะ
ชั้นกลาง
ของนักเรียนแต่ละหมู่ที่โรงเรียน ดู ศิลปะไทย หรือ
สุเหร่าลาดพร้าวค่ะ โรงเรียนวัดสามัคคีธรรมค่ะ โรงเรียนสุเหร่าดอนสแกค่ะ
ครับหนึ่งสองสาม ไอ้กล้องนึงครับ โอเคครับ
โรงเรียนสุเหร่าดอนสแกค่ะ
คุณครูไม่มาเหรอจ๊ะ
โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัยค่ะ